สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีแล้วครับ วันที่ 16 นะครับเนาะครับ เป็นวันจันทร์ที่ 16 มิถุนาครับ มิถุนาครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อของรัฐบาลไทยครับ สำหรับตัวเลขก็มาฮอดมาถึงแล้วครับ สำหรับตัวเลขนะครับเนาะครับ เป็นตัวเลขของหลานสาวครับ หลานสาวเมืองเกาหลีแหละครับ ครับ สำหรับตัวเลขก็มาฮอดแล้วครับ เลขก็บ่หลายตัวครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะครับ เน้นย้ำกันไปเลยครับ สำหรับตัวเลขครับ ครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามพร้อมครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ แนวทางจากช่องเซียงยาพาเลาะครับ ครับ สำหรับช่องเซียงยาพาเลาะครับ งวดที่แล้วที่หลานสาวให้มาเนาะครับเนาะครับ งวดวันที่ 1 มิถุนาครับ วันที่ 1 มิถุนาครับ สำหรับตัวเลขครับ เมืองเกาหลีครับ สำหรับหลานรูดไปที่ 5 กับ 3 ล่ะครับ เลขที่ออกนะครับเนาะ เลขที่ออกก็มีหมดล่ะครับ 532 ครับ 532 53 352 ครับ 352 ครับ เลขล่างก็ 20 ล่ะครับ สำหรับเลขล่างนะครับเนาะครับ ครับ นี่เป็นงวดที่แล้วครับ หลานรูดไปที่ 5 กับ 3 ครับ กลับมาครับ 5 กับ 3 แต่ว่าไปอยู่ข้างหน้าครับ จับคู่มีสามคู่ เลขสองตัวครับ บนล่าง มีสามคู่ ก็จับมาให้ก็มี 35 38 51 แหละครับ มันออก 52 ครับ 352 นะครับเนาะครับ หลุดไปแต้มหนึ่งครับ ก็หลุดครับ ชุดนี้หลุด เลขวิ่งเลขรูด ถือว่าสวยงามมากครับ สวยๆ เลยครับ งวดที่แล้วนะครับเด้อ นี่ครับ งวดที่แล้ว สำหรับสามตัว สามตัวก็ 358 358 153 ก็หลุดไปอีกครับ 153 ก็หลุดไปครับ 632 ก็หลุดไปอีกครับ แต่ว่าเลขก็วนแนวนี้แหละครับ ตัดเล่นเอาก็คือสิหมานอยู่เนาะครับเนาะครับ ตัดกลับไปกลับมาเพิ่นขาย 3 กับ 5 กับ 3 แหละครับ จับเล่นเอาครับ สำหรับผู้มักเด้อครับเด้อครับ ผู้ขัดก็ผ่านครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขครับ พิจารณาเบิ่งครับ ลอตเตอรี่ครับ หาเบิ่งครับ ลอตเตอรี่ เน้นย้ำลอตเตอรี่เนาะครับเนาะครับ คือสิมีทันอยู่ครับ สำหรับมื้อนี้ มื้อวันที่ 16 ครับ เอาไปโชคไปหมานเด้อครับเด้อครับ ด่วนๆ ฟ้าวๆ ครับ สำหรับเลขฟ้าวเลขด่วนครับ ถ้าออกต่อหัวปีเพิ่นว่าอั้นเนาะครับเนาะครับ ออกหลังๆ หมู่นี่ละ คือสิบ่อั้นดอก หาลอตเตอรี่เบิ่งครับ ครับ เป็นเลขเมืองนอกเนาะครับเนาะ เลขเมืองเกาหลีครับ งวดวันที่ 16 นะครับ ครับ เอาเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะครับเนาะ ครับ ครับ เบิ่งมาแล้วครับ เมืองเกาหลีเนาะครับเนาะ ครับ เมืองเกาหลี ครับ สำหรับเลขเพิ่นก็ถือว่างามเนาะครับ เมืองเกาหลีครับ วันที่ 16 นะครับ เป็นวันที่ 16 16 มิถุนาครับ มิถุนายนครับ 68 สวยงามอยู่ครับ งวดที่แล้วครับ ถือว่าสวยงาม ก็เลขบ่หลายตัวแล้วครับ ครับ โค้งเน้นย้ำเนาะครับเนาะ ครับ เอา สำหรับบนครับ หลานเพิ่นให้ไปบน บนให้ 1 กับ 5 ครับ 1 เลขวิ่งเลขรูด 1 และ 5 ครับ จับคู่ห้าคู่ครับ เพิ่นให้มาห้าคู่ มี 13 13 51 51 แล้วก็ 56 56 เอาไปเสี่ยงโชคนะครับเด้อ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับเนาะ อันนี้สำหรับบนครับ 67 67 ครับ สำหรับตัวสุดท้าย 67 57 ครับ อันนี้เป็นเลขเมืองเกาหลีครับ ต้นตำรับล่ะครับ มาเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ ครับ จากช่องเจลำไยพารวยนะครับเด้อครับ หลานเจลำไยครับ ช่องนี้ก็คือสิได้ยินอยู่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขของเพิ่น จากช่องเจลำไยพุ้นล่ะครับ สำหรับล่างครับ ล่าง ล่างเพิ่นให้ไปที่ 7 ครับ 7 ตัวเดียวครับ สามคู่ครับ สามคู่ สำหรับล่างนะครับเด้อครับ ล่างก็มีสามคู่ก็ 70 70 71 71 72 ครับ ครับ 7 มาตัวเดียวครับ มี 7 มาตัวเดียวครับ อันนี้สำหรับล่างครับ เอามาเบิ่งสามตัวครับ สามตัวมีอยู่สามหาง เพิ่นให้มาสามหางสามตัว ก็มี 5 531 531 465 465ครับ 465 657 657ครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขครับ จากช่องเซียงยาพาเลาะครับ เซียงยาครับ เซียงยาพาเลาะครับ ครับ พาเลาะ ครับ สำหรับตัวเลขมาจากช่องเจลำไยพารวยพุ้นล่ะครับ หลานสาวเจลำไยเนาะครับเนาะ ครับ ครับ นี่ตัวเลขครับ เลขหลานเมืองเกาหลีล่ะครับ เก่งมาจากเกาหลีพุ้นล่ะครับ วันที่ 16 ครับ บนล่าง ครับ สำหรับตัวเน้นครับ ตัวเน้นตัวย้ำเด้อครับเด้อครับ มี 57 ตัวเก่งของเพิ่น 57 56 ครับ ตัวเก่ง ครับ สำหรับล่างครับ ที่นี่ครับ ล่าง ล่างหลานกะเก่งไปที่ 71 ครับ 71 ตัวเก่งของเพิ่น กับ 72 ครับ มีสองคู่ครับ 71 72 ครับ สามตัว สามตัวเก่งไปที่ 531 ครับ 531 657 ครับ นี่ตัวเก่งของเพิ่น ครับ นี่เป็นตัวเลขจากหลานสาวครับ หลานสาวเมืองเกาหลีครับ สวยๆ งามๆ ครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อครับ ก็คือสิทันอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับลอตเตอรี่หาเบิ่งครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็ 3 กับ 5 ก็มาครับ สำหรับเลขวิ่งก็มี 7 กับ ล่างเป็น 7 ครับ ล่างเป็น 7 เนาะครับเนาะครับ ล่าง 7 บนเป็น 15 ครับ บนเป็น 15 1 กับ 5 ครับ เอา ตัวเลขครับ ตัวเลขมีความเสี่ยงครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ทางช่องก็สิขอลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้พี่น้องมันๆ โชคๆ ครับ ร่ำๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าล่ะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ